สวัสดีครับผม pethzero ครับวันนี้ก็มาอยู่ในกับ User นะครับ ก็จะสอนเรื่องการใช้ OSA นะครับ OSA เนี่ยคืออะไรก็มันจะเหมือนกับ Engine ของ SexLab Framework ครับก็คือ มันจะเป็น ทำการแบบ เป็น UI ไว้เรียกท่า post SexLab หรือไม่ก็ท่า post อะไรเงี้ยครับ อาจจะมีมากกว่านั้นแต่หลักๆแล้วมันจะทำให้เนี่ยครับ Greatly Enhance the animation potential of Skyrim ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ก็คือมันจะปรับปรุง animation ให้เราดีขึ้นก็คือ ถ้าเป็น SexLab เราเนี่ย มันจะเป็นตั้งแต่1ถึง5เราเซตใช่ไหมครับ มันก็จะ run ไปเลย แต่ตัวนี้มันจะเหมือนกับว่าสามารถเลื่อนเหมือนเลื่อน choice ได้เลือก choice ได้แบบกอดจูบ ไม่ต้องแบบเป็น run เลยก็คือแบบท่านกอดจูบปุ๊บทำเสร็จทำอะไรต่ออะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ เนี่ยครับตรงปุ่ม numpad เนี่ยตรงนี้ <laughs> ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่ใช่เลข7นะครับปกติแล้วจะเป็น4 5 6 8มันจะเป็นขึ้นลงเหมือน numpad เลยมันเป็นเหมือน numpad เลยเลข7ก็จะเป็นตกลงก็ดูตามเขาตรงนี้นะครับ โมดูลเนี่ยเราต้องลงนะครับก็คือ OSA เนี่ยมันมีไว้เพื่อเป็น เหมือนหน้ากาก Engine UI มันยังทำอะไรไม่ได้เราต้องลง OSEX Sec OS OSEX เนี่ยแหละครับแล้วก็ ท่า pose นะครับ ท่า pose นะครับเราต้อง อันนี้ก็จะโพสท่า animation คล้ายๆ host hotkey นะครับ นี่ครับ OSX นะครับ เรามาดูที่นี่นะครับ OSA ถ้ามันขึ้นมาแล้วปั๊บ มาดูก่อนว่ามัน ชนกันหรือเปล่านะครับโดยปกติแล้ว SexLab กับตัวเนี้ย OSA มันไม่ชนกันนะครับมันเป็นชิ้นที่แยกกันเลยนะครับ ลงได้พร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมบอกก่อนเวลาเริ่มต้นนะครับถ้าเราเซต ลืมบอกเซตปุ่มเลย ว่าคุณเซตปุ่มตรงไหนปกติมันก็เซตมาให้เรียบร้อยแล้วครับ enter อะไร เนี่ยมันบอก numpad enter นะครับถ้าเรากด enter มันไม่ออกมานะครับเราต้องกด numpad enter ก็คือฝั่ง numpad นะครับกด enter มาปั๊บทีนี้ เราเลื่อนมาที่ หลักแล้ว3ตัวตรงนี้ผมยังไม่รู้ config พวกนี้มันไว้ทำอะไรได้บ้างครับ อาจจะเปลี่ยนภาษาที่แบบเราลงภาษาแล้วมันเป็น dialog แบบเท่ๆเอียงๆก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถปรับ ชุดที่ให้เป็นผลแสดงสล็อตอะไรอย่างเงี้ยครับเห็นไหม slot group แบบให้มันชนกันแบบเฮ้ยตัวนี้มันชนกันมันอาจจะ แยกกันได้หรือไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่เนื้อหาของเราคือมี2ตัวนี้ library กับ inspect cell นะครับถ้าอ่านผิดก็ขออภัย มาเริ่มตัวนี้ก่อนดีกว่า ผมลืมบอกเลยเรากดเลข5ครับเพื่อเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างที่บอกไปแล้วกดเลข7ปั๊บ มันจะมี 3 ตัวก่อนอันนี้มันจะเป็นข้อมูลแต่ส่วนมากก็ไม่เล่นหรอก อันนี้ก็จะปิดเปิดเราไม่ต้องเปิดหน้าเมนู
My body burns.
ตัวนี้จะเป็นตัว Post Animation นะครับถ้าเราไม่ลง Module Animation มันก็จะไม่อ่านนะครับ กดเลข7เข้าไปปั๊บ ผมมี mod ตัวนึงที่เป็น GS Post นะครับ Test ไม่รู้ว่าทำไมมันมีโผล่มาแล้วผมอาจจะลงโมดูลผิดก็ได้อาจจะต้องไปติ๊กออกตัวนึงมันแบบ
Can hardly stand it.
มันซ้ำไป ปกติแล้ว post key ผมทำอัปเดตไว้นะครับมันจะอ่าน post key จะอ่านไฟล์อัปเดต JSON ของผมครับแต่ตัวนี้ไม่รู้ว่าเพิ่มไงก็อาจจะต้องเพิ่มที่ ESP หรือเปล่าอะไรเงี้ยไปเซตสคริปต์สักอย่างนะครับ เรากดเลข7ปั๊บ บางทีก็จะมีเหมือนกับเป็น มันเหมือนจัดหมวดหมู่ให้แล้วครับ หรือไม่เขาก็อาจจะจัดไฟล์โมดูลที่ผมลงมา GS Post นะครับ ตรง ตัวนี้ก็ได้ที่เขาทำมาไว้ให้เรียบร้อยคล้ายๆ JSON แหละคิดว่า Resource ตัวนี้ ผมก็ยังไม่ศึกษาเท่าไหร่เหมือนกัน ปึ๊บกดเลข7ไปในของผมที่กดเล่นท่าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปึ๊บ
Pain is so great.
ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ ก็คล้าย Post Key เลยมันอาจจะไว้ถ่ายรูปนะครับ อาจจะมีปรับทรงปรับแสงอะไรก็ได้ ประเด็นตรงนี้ก็คือ Post Key ก็ทำได้หรืออาจจะทำดีกว่าแต่ว่าจุดหากินของเขาคือตรง Library นะครับ OSX นะครับ นะครับ ดับแรกเรานะครับมันจะมี plugin set key นี้ยังไม่มั่นใจแต่ว่า มี plugin ให้บอก เยอะแยะเหมือนกัน
I can't bear it.
เดี๋ยวเริ่มแรกมาครับให้เรากด start ก่อนครับวิธีเริ่มนะครับเอาใหม่ มาอะไรที่รีบปุ๊บเรากดเลข7เลื่อนที่ตรงนี้ OSX กด start ปั๊บ นี่ อันนี้ผมเลือกตัวละครไปแล้ว roleplay เชอรี่ปั๊บถ้าเลือกปุ๊บมันจะมีชื่อเรา นี่คือเลือกตัวละครชาย มันเหมือนมองไม่เห็น กด enter หรอไม่ใช่ กดตัวนี้ปั๊บ อาจจะกดตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย get all เหมือนเพื่อสแกนนะคิดว่านะเมื่อกี้กดไม่เจอ ชื่ออะไร นะครับ เลือกมาปั๊บทีนี้
Bless you, healer.
เราก็กด get
Sick.
crosshair target อันนี้ไม่มั่นใจว่าทำอะไรแต่หลักๆแล้ว เราเลือก ผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็ start scene เลยนะครับ ก็จะทำเหมือน animation เลย sex lab เลยปึ๊บทีนี้เพื่อนๆจะเห็นอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ เอ้ยไม่dialog ที่แบบ let go her อะไรพวกนี้เรากดเลข8เลข5นะครับเพื่อ เลื่อนลงได้ ในทำนองเดียวกัน เราเนี่ยกด4 5 6มันจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับมันจะเหมือนฝั่งชายฝั่งผู้หญิงนะครับ ถ้าเรากดตัวนี้ปั๊บ นี่ ปึ๊บ นะครับ ถ้าจะทำอีกก็กด enter นะครับเพื่อมาเมนูพวกนี้มันจะมี navigate กับ roulette roulette มันจะเป็น เหมือน roleplay หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับก็จะมีเซตของมัน อะไรพวกนี้นะครับ
God's bless you.
สมมติเมื่อกี้ผมกดท่า kiss นะครับ ถ้าเรากดเลข7เนี่ย อย่าไปกดซ้ำตรงนี้ครับเราต้องกด enter ก่อนเพื่อออกหน้ากากก่อนนะครับเพราะว่ามันจะเหมือนกับ กดคำสั่งยิงรัวๆเราก็ต้องออกมาแล้วก็
So sick.
กด 4 5 6 เพื่อเลือก อันนี้เหมือนเลือกฝั่งชายหญิงคิดว่ามันอาจจะเป็น เหมือนสลับตำแหน่งอะไรสักอย่างแล้วก็ ขึ้นลง ก็คือ8 5เนี่ยเพื่อเลือกค่าสีท่าเห็นไหมครับ ข้อแตกต่างกันก็คือมันจะ เหมือน โหลด roleplay ได้เหมือนเลือกบทบาท ทีนี้ มันจะอยู่ที่ แสงกับตัวนี้คืออะไรอ๋อ เปลี่ยนผู้เล่นพอสลับผู้เล่น อยู่ตรงนี้มั้งนี่หากินก็จะเป็นถ่ายรูปนะครับ ว่าผมกดเพื่อเพิ่มอันนี้ก่อนความ เบิกแน่เลย use effect เลข3เห็นไหมครับ เวลาถ่ายรูปนะครับ เอาไฟไม่มาแล้วงั้น เรากดผิดหรอวะ อ๋อเหมือนมีเสียงอยู่ใช่ไหม ดูยากมากเลยนะหรือเปล่า ทำไมผมกดไม่ติด อ๋อ เลข9อ๋อมีเลข9ด้วย นะครับเลข9เลือกเชอรี่นะครับ แสง อ๋อนี่ครับกดตัวละครชายเพิ่มแสงเพิ่มลด เนี่ยมันเอาไว้ฉายซีนแบบมุมมืดๆที่มันดู สวยๆนะครับ อ๋อผมน่าจะใช้หมดยิงแสงใส่หน้าตัวเองอย่างเงี้ย เลยแบบ
God's bless you.
ไม่ค่อยนี้หรือเปล่า ครับ ก็กด F9 เพิ่มสูงเพิ่มแสง ครับ ไม่รู้ว่าวิดีโอมันจะแหลกหรือเปล่าเพราะว่าเราเปิด ENB ลองปิด ENB ก่อนนะครับ นี่มีแสง ก็หลักๆประมาณเท่านี้นะครับในการใช้OSA บวกกับ OSEX
God's bless you here.
ก็หลักๆก็มีประมาณเท่านี้แหละครับ สำหรับการใช้นะครับ สำหรับการติดตั้งนะครับ เราก็ติดตั้ง OSA ก่อนนะครับ แนะนำให้ไปโหลดเวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่เว็บเขานะครับ ถ้าเราลงที่หนึ่ง ใน Nexus ก็จะเป็น 11 นะครับ 0001 11 นั่นแหละ แล้วเราก็ น่าจะข้ามโพสต์ได้ เพราะว่ามันไม่จำเป็น ก็ได้ เราไม่ลงท่าโพสต์ก็ได้ เรามาลง OSA OSEX ครับ สำหรับวันนี้ การแนะนำ mod OSA ครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมครับ